สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาลง เลข 2 ตัวบนนะครับของรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ซึ่ง 2 ตัวบนชุดนี้นะครับก็ ใน 12 งวดนะครับ 12 งวดเข้ามา 9 งวดนะครับล่าสุดนี่เข้า 5 งวดรวดนะครับ มันเป็นเลข 3 สูตรนะครับ 3 สูตรจับมาวิน จับบินกันนะครับจับบินกัน ในงวดที่หลุดไป 3 งวดนั้นนะครับมันเข้าโต๊ดนะครับเข้าคู่โต๊ดนะครับมันเป็น 3 สูตรมันเข้าคู่โต๊ด นะครับ สูตรที่ใช้นะครับสูตรที่ใช้ก็จะใช้ สูตรเด่นบนที่เข้าที่ลงไปให้แล้ว ในช่องนะครับลงไปช่องถ้าอยากดูกลับไปดูได้ใน ช่องนะครับอันนี้เป็น 12 งวดเหมือนกันนะครับ12 งวดก็เข้ามานะครับเข้ามาหลักร้อยอยู่ 1 ครั้งในสูตรนี้นะครับหลักร้อยอยู่1ครั้งในสูตรนี้ ในงวดที่ออก8 4 8 1นะครับ แล้วก็มา10 หน่วย 10 หน่วยส่วนมากก็จะเป็นหน่วยนะส่วนมากก็จะเป็นหน่วยนะครับส่วนมากก็จะเป็นหน่วยในสถิติของสูตรนี้นะครับสูตรที่1นี้ นะครับ ในสูตรนี้ อีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ เข้ามา12งวดเหมือนกันนะครับก็เลยจับมากระทบกันให้ FC ดูว่ามันงวดนี้ตัวเลขมันไม่ชนกันจับกันแล้วมันก็ได้คู่ นะครับตัวเลขมันเข้านะครับตัวเลขมันเข้าหลักร้อยอยู่1 1 2 3 4ชุดนี้ก็เข้าหลักร้อยดีนะครับเข้าหลักร้อยดีกว่า นะครับก็ร้อยดีกว่าทุกสูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรนี้นะครับได้4 5 6ในงวดนี้นะครับ ก็เข้ามานะครับเข้าหลักร้อย1 2 3 4 4 ครั้ง 5 ครั้งอยู่นะครับก็เข้าเหมือนกันนะครับก็เข้าดีเหมือนกัน ก็เลยจับประกบกันให้นะครับจับประกบกันให้นะครับ ครับก่อนไปดูการประกบตัวเลขนะครับก็ ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูสถิติทางเดินกันก่อนนะครับก่อนจะไปดูการประกบตัวเลขนะครับ สถิติทางเดินนะครับ งวดที่1นะครับงวดที่ออก979ตั้งแต่ต้นปีนะครับ สูตรนี้มี9นะครับสูตรที่1มี9สูตรที่1มี9สูตรที่2มี7มี9นะครับสูตรที่3มี9ชนกันที่901นี่แหละส่วนมากที่สุดคือ9นะครับ9ก็มาทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับอันนี้ก็ ถ้าดูตัวเลขมันก็ได้3ตัวนะครับ3ตัวตรงนะครับ3ตัว เป็นคู่โต๊ดด้วยนะครับเป็นชุดโต๊ด3ตัวแต่ว่าก็จะยึดเอา2ตัวก่อนนะครับจะเพิ่งไปเอาคิด3ตัวเอาใส่2ตัวไปก่อนให้ถูก2ตัวก่อนนะครับคือ ใน3สูตรนี้นะครับมันมี1คู่ถ้าจะประกบกันก็จะได้1คู่นะครับ งวดต่อมานะครับ4 5 6นะครับ3 4 5 1 2 3 0 6 3ที่ออกนะครับ มันก็มีเลข3ในสูตรนี้นะครับมี0เลข3ชนกันในสูตร2สูตรนี้4กับ5ก็มาชนอยู่นี้แต่ว่า4กับ5ตัวชนไม่มานะครับมา6ตัวเดียวๆนี่แหละนะครับ ว่าตัวนี้ก็มาแล้วชนกัน2สูตรแต่ว่าทั้ง3สูตรก็ยังเข้า3สูตรนะครับเข้า6 3นะครับนี่เข้า6 3เข้า2ตัวนะครับ ต่อมางวดต่อมานะครับ95อันนี้มี5อันนี้มี3มีหลักร้อย อันนี้มี5นะครับได้เป็นคู่โต๊ดนะครับไม่เข้าของตัวนะเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับในคู่นี้ ต่อมาอีกนะครับต่อมาอีก60 603ตัวนี้มี3ตัวนี้มี0ตัวนี้มี6นะครับ603ตัวนี้ เข้าเลย3ตัวเลยตัวนี้ได้3ตัวเลยนะครับ603ก็เรียงสูตรเลยครับ603นะครับ262นะครับ6 2 262หรือ6 626นะครับโอ้ยเขียนผิดเลย626นะครับคิดตัวนี้ออก626นะครับ626มันผิดนะครับ626 626สูตรที่1มี6สูตรที่2มี2สูตรที่3มี6นะครับไล่กันเลยนะ626นะครับอันนี้ก็ เข้า3ตัวเป็นงวดที่2นะครับเป็นงวดที่2งวดต่อมาครับ งวดต่อมาคล้ายๆเลขไม่ชนชนตัวเดียวที่6นะครับ626แต่ตัวชนก็มันมาทั้งหลักของมันอยู่81นะครับ81 481มี1มี1มี4นะครับ เหมือนกับงวดนี้นะครับเหมือนกับงวด395นะครับ395 5 5อันนี้4หลักร้อยนะครับ1อยู่นี้นะครับ ก็ ไม่ได้คู่นะครับงวดนี้ไม่ได้คู่ ต่อมาครับ598นะครับ598อันนี้มี5อันนี้มี5อันนี้มี8นะครับก็ได้เป็นคู่ตัวอีกเหมือนกันนะครับเหมือนกัน หลัก10ไม่มานะ2งวดนะครับ ต่อมาอีกนะครับ116นะครับนี่มี1ตัวนี้มี1ตัวนี้มี6นะครับ ได้116นะครับอันนี้ก็มาทั้ง3สูตรเลยให้เป็น3ตัวด้วยนะครับ1 2 3แล้ว งวดต่อมาครับ อันนี้มี0 6 9 0นะครับมี0มี0มี9มี9มี0ได้คู่หนึ่งนะครับได้คู่หนึ่ง90นะครับได้90งวดต่อมาครับ593อันนี้มี9อันนี้มี5อันนี้มี3อันนี้มี9นะครับก็ลักษณะเหมือนกับงวดแรกนะครับงวดแรกอยู่ที่กันอยู่0 2นี้นะครับหลักร้อยอยู่0 2นี้ก็เราก็จะเป็นแค่93นะครับ93มันไม่มาเรียงสูตรนะครับมันไม่มาเรียงสูตรให้ ถ้ามาสูตรแล้วตัวโอเคนะครับ504นะครับอันนี้มี5อันนี้มี4อันนี้มี0อันนี้มี0ก็เข้าลักษณะเดียวกันคือ04นะครับได้04นะครับ ทีนี้ งวดที่ผ่านมานะครับอันนี้มี0อันนี้มี3อันนี้มี3นะครับได้03ได้1คู่นะครับได้1คู่ ในสูตรพวกนี้ถ้าเราเอาหลักสูตรที่เป็นหลักมาจับนะครับสูตรหลักอะไรสูตรหลัก10สูตรหลัก10บนนะครับ10บน10บนสูตรนี้นะครับมันมีผิดอยู่งวดหนึ่งก็จริงนะครับแต่ว่ามันสามารถเอามาจับนี้ได้นะครับมาจับนี้ได้ อย่างงวด97นะครับ97 97 5 6 7 8 9 0นะครับ5 6 7 8 9 0โอ้มันชนทั้งหมดเลยหลัก10นะครับ8 9 0 7 8 9 0ไม่มีแต่1นะครับไม่ต้องจับ1 7 8 9 0ก็จับในนี้แหละนะครับใน3ตัวนี้แหละแต่มันหลัก10นะครับต่อมานี่ออก63เนี่ย63มันก็มี4 5 6 7 8 9มี4 5 6มีแค่4 5 6นะครับ3ตัว มีแค่3ตัวแล้วก็วางเป็นหลัก10เลย นะครับก็ได้นะครับ ต่อมาอีกนะครับงวดต่อมา7 8 9 0 1 2 7 8 9 0 1 2มี7มี7โอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับเขาไม่เข้ามันไม่เข้านะครับไม่เข้ามันต้องไปจับ ต่อมา63 03นะครับ03มี7 8 9 0 1 2 7 8 9 0 1 2โอ้งวด95เอาไม่ได้นะครับงวด95มันมี9อยู่นะในสูตรมี9หลักสูตรมีอยู่แต่ว่าอยู่นี้ไม่มี03มีนะครับ03มี ก็ได้7 8 9มี901มี901เอาเป็นหลัก10นะครับนี่หลัก10หรือวางเลย นะครับหลัก10วางเลย901ต่อมา1012 9 0 1 2 3โอ้ได้10ทั้งหมดเลย 9 0 1 2 3นะครับ ก็ได้เยอะอยู่หลายตัวอยู่นะครับแต่ว่ามันมีหลักให้ก็ดีนะครับงวดต่อมา ถูดหลัก10นี้เข้าผิดนะครับ ออก81ผิดออก98นะเข้านะครับก็ ออก98นี้ ก็จะได้หลัก10ที่7 8 9 0 1 2 7 8 7 8มี2ตัว7 8 7 8โอ้นี่ผิดนะครับตัวนี้ผิดไม่มี9เลย นะครับต่อมานะครับ1 1 6 1 1 6 7 8 9 0 1 2 1 6 7 8 9 0 1 2 7 8 9 0 1 2นะครับไม่มีแต่6นี่แหละหน่วยไม่มา ต่อมาก็6 9 0 6 9 0มี9นะครับ7 8 9 0 1 2 8 9 0 1 2ทั้งหมดเลยจับได้เป็นหลัก10ทั้งหมดเลย ต่อมานะครับ93ก็จะได้789 789 012 789 01สูตรนี้6ตัวเป็นหลัก10นะครับ ต่อมาก็789 012 789 012 901นะครับ901ได้3ตัวนะหลัก10งวดนี้งวดต่อมาอีกงวดล่าสุดนี้ก็90123 90123เป็นหลัก10นะครับ90123เป็นหลัก10ก็วางหลัก10ด้วยนะครับ90123นี้นะครับที่เหลือก็มี จับใส่ทุกตัวนั่นแหละครับก็จะได้1คู่งวดนี้นะครับ89 89 0123ก็89เอา8มาใส่ด้วยนะครับ8 9 0 1 2 0 1นะครับเอา3ตัวนี้4ตัวนี้เอา8มาด้วย วางเป็นหลัก10นะครับ ก็จะจับให้ FC เลยนะครับ ถ้าจับให้แค่นี้นะครับถ้าจับเอาแค่นี้ เอาจับก่อนจับหมดก่อนนะครับจับหมดก่อนก็มี5 6 5 4 5 6 4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9 9 0 1 9 0 1 8 9 0 1 2 3 8 9 0 1วางไว้หลัก10นะครับเอา8 9 0 1มี2ไหมเลขตัวนี้มันมี3สูตรมีแค่นี้นะครับ8 9 0 1ก็จะลงมาที่0 8 0 8 1 84 85 86 87 88 89ครบทุกตัวนะครับเอาครบทุกตัวนะต้องจับทุกตัว90 91 94 95 96 97 98 99 00 01 04 05 06 07 08 09 10 11 14 15 16 17 18 19ก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 2 8 16 16 2เป็น32 32ชุดตรงนะครับ32ชุด อันนี้ตรงแล้วนะครับตรงแล้วทำไมว่าตรงแล้วเพราะเอาหลักสูตรหลัก10นะครับหลัก10ที่มันเดิน ที่กำลังเดินดีอยู่นะครับที่ถือว่าเดินอยู่นะครับแต่ว่า6ตัว มาจับก็วางหลัก10ไว้4ตัวก็คือ8901นะครับ8901ทีนี้ มันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเราก็หาสูตรอื่นมาตัดอีกหลัก10วางไว้แล้วนะครับหลัก10วางไว้แล้ว หลัก10วางหลัก10ไปแล้วหลักหาหลักหน่วยลองดูสินะครับ หลักหน่วย อยู่ไหนเอ่ย หลักหน่วยนะครับเอาหลักหน่วยมาตัดให้นะครับ หลักหน่วยนะครับมันก็เดินดีนะครับสูตรนี้0 1 2 3นะครับ0 1 2 3หลักหน่วยก็คือ0 1ฝั่งนี้มีไหมครับไม่มี0 1 2 3นะครับ0 1 0 1 0 1หลักหน่วย0 1 2 3นะครับแต่ว่าหลักหน่วยมันจะ มาตามที่เราคาดหวังไว้ไหมนะครับมันจะมาตามคาดไหม นะครับหรือ ไม่เอาหลักหน่วยสูตรนี้นะครับก็จะเอา ครบ2ตัวบนนะครับมาจับอีกนะครับ ถ้ามีครบนะครับคู่ไหนมีครบในนี้ นะครับอันนี้ก็กำลังเดินเหมือนกันนะครับ กำลังเดินเหมือนกันถ้าคู่ไหนมีครบผมจะวงเลยนะครับผมจะวงเอาเลยเอา98 89 98 89 98 89 98 97 97 96 91 90 90 เลข 0 ไม่มีนะครับ 90 ไม่มี 92 อยู่นี้ไม่มี 2 นะครับ ไม่มีเลข 2 ทีนี้ 9 แล้ว 8 8 7 8 7 8 8 มันก็ต้องมี 8 8 นะครับ 8 7 8 8 8 6 8 4 8 1 8 1 1 8 1 9 1 7เอาทำไมเบอร์บัญชี7 2 ครั้ง ไม่ใช่มันจะออก17บ่07 นะครับ 07 0 ไม่มี 17 17 16 16 ชนนะครับ 16 ชน 16 17 18 19 นะครับ 16 17 18 19 นะ 9 9 8 1 9 1อ้าวตัวชนก็จะมีประมาณนี้มี 99 เบิ้ลด้วยตัวหนึ่งนะครับ 4 5 ไม่มี 0 ไม่มี 4 5 ไม่มีนะครับ ก็ตัดได้แค่นี้นะเบื่อแค่นี้นะครับ ก็จะเหลือตัวเด่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อ่ะนะครับ สรุปนะครับ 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 ก็จะมี 8 1 8 1 8 6 8 7 8 8 8 9 9 1 9 6 9 7 9 8 9 9 1 6 1 7 1 8 1 9 1 2 3 4 5 10 14 ตัวนะครับ 14 ชุดนะครับ ก็ได้ 2 ตัวบนมา 14 ชุดนะครับ เป็นชุดสรุปให้นะครับ ก็แต่ว่าตัวหลักนี้นะครับ ตัวหลักนี้น่าจะอยู่นี้แน่นอนนะครับ โครงสร้างใหญ่นี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 32 ตัวนะครับ อันนี้ 32 ชุดนะครับ 32 ชุด แต่เป็นชุดตรงนะครับ แต่เป็นชุดตรงสรุปออกมาตัดรอบนี้หนึ่งต่อตัดรอบนี้แล้วเหลือ 14 นะครับ สรุปเหลือ 14 ชุดนะครับ เหลือ 14 ชุด ตัดออกมาแล้วเหลือ 14 ชุดนะครับ ก็ลองดูหาสูตรเด่นตัวอื่นมาตัดให้ FC ลองดูนะครับเผื่อว่าตัดแล้วมันจะได้นะครับ มันจะได้นะครับ ทีนี้อันนี้คือ 2 ตัวผมก็จะยึดสูตรนี้แหละ ชุดนี้แหละเป็นชุดหลักนะครับ เป็นชุดหลัก แล้วก็เอา สูตรนี้มันกำลังมาเหมือนกันนะครับกำลังมาเหมือนกันก็จะเอามาวัดกันก็คงจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ อาจจะสรุปผิดก็ได้ตัดผิดก็ได้นะครับเลขเด่นมี4 5 6นะครับเลขเด่นมี4 5 6 4 5 6อยู่นี้มันมี6อยู่ไม่กี่ตัว6 6 6นะครับถ้า4 5มา เราก็จะวางไว้หลักร้อยเลยนะครับถ้า4กับ5 4 5 6มาก็จะวาง ไว้ที่หลักร้อยให้เลยนะครับแต่ว่าตัวในเด่นที่สุดก็คงจะยังไม่ได้ในคลิปนี้นะครับก็ สรุปก็จะมีประมาณนี้แหละครับก็ชุดนี้ ชุดตัดแล้วนะครับตัดแล้วเหลือ14นะครับก็อยู่นี้นะครับถือว่าสรุปกันแล้วกัน นะครับสรุปกันแล้วกันเผื่อ FC นะครับมี หยิบหาลอตเตอรี่ไว้นะครับหลักร้อย มันมีเลขเด่น4 5 6นะครับ ก็มี4 5 6อีกสูตรหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่า มันจะใช่หรือไม่ใช่นะครับ4 5 6นะครับ5 6นะครับก็เอามาใส่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ชุดนี้นะครับ14ชุดนี้ นะครับก็ส่วน6คงไม่จับ8 6กับ9 6นะครับก็เอา1 6ก็ไม่เอานะครับก็เอาตัวอื่นมาแทนก็แล้วกันนะครับ ถ้า 6นี้ก็เอา8กับ9มาใส่แทนนะครับ7 8 9มาใส่แทนนะครับเพราะว่า7มันมีสูตร7 8 9อยู่นะครับ4 5 6นี้มันไม่อยู่นี้นะครับ4 5 6มันไม่อยู่นี้นะครับมันน่าจะไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ถ้าเป็นสูตร perfect นะครับถ้ามันเข้าแบบ perfect เหมือน กับงวดที่เข้า ตรงนี้ล่ะ งวดที่มันเข้าแบบ perfect งวดที่มันเข้าไม่ใช่สูตรนี้ไม่ใช่อันนี้ งวดที่มันเข้าแบบ perfect เลยนะครับ อยู่ไหนเอ่ย งวดที่เข้าแบบ perfect 116นี้นะครับเข้าแบบ perfect นะครับก็6 2 6อย่างนี้นะครับ มันก็หลายหลายงวดมาทีนะครับมันไม่มาทุกงวดนะ593นี่ก็ไม่ได้มัน5 9 5 9 3มันไม่ perfect นะ5 9 3มันก็ไม่ได้ perfect นะครับคือเพราะว่า perfect คือสูตรละตัว นะครับสูตรละตัวอันนี้ก็03อันนี้ก็04ก็ไม่ครับมันมี perfect นะครับมาอยู่แต่ว่า ไม่ใช่สูตรที่ perfect ก็คือสูตร3สูตรนี้เข้าอย่างละตัวนะครับเข้าอย่างละตัวถึงจะบอกว่า perfect นะครับ ถึงจะบอกว่า perfect ของสูตรทั้ง3สูตรนี้นะครับ เข้าแบบที่เราอยากได้นั่นเลยครับ ครับก็คงจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ถ้าให้ผมคัดเอานะครับชอบชุดไหนนะครับชอบชุดไหน ผมก็จะชอบประมาณว่า นี่แหละ 17 18 19นะครับหรือ 18 19 81 89 มันมีตัวกลับในตัวเองนะครับที่ชอบมันนะครับเพราะว่ามันลงแบบรอบคอบแล้วนะครับ 81 89 18 19นะครับ 18 19นะครับเลขนี้ก็ไม่มี2นะนี่ก็ไม่มี2นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ